โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ที่ผมภูมิจะเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำกันอีกรอบว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ใช่เซิร์ฟแทนนะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมเนาะก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 8 พฤศจิกาเวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนมี spoil มานู่นนี่นั่นนะครับว่าเฮ้ยตู้เนี่ยจะเข้าวันนี้หรือเปล่านะครับต้องขอย้ำว่าการพูดว่าตู้จะเข้าวันนี้เป็นคำพูดของเพื่อนๆคุยกันเองนะครับซึ่งผมถามแอดมินไปตอน live stream สดก่อนที่ผมจะลงแล้วนะครับว่าเอ้ยสรุปตู้มันมาวันนี้หรอถ้าตู้มันเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะผมก็เลยไปถามแอดมินนะครับสรุปเนี่ยแอดมินเขาก็ตอบมาว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูก่อนที่ผมทักถามแอดมินไปนะครับ ผมถามไปนะครับว่าแอดครับตู้กาชาใหม่เข้าวันนี้หรอครับใช่ไหมตัวของแอดมินก็ตอบว่าน่าจะใช่ น่าจะใช่นะผมไม่แน่ใจเขาบอกว่าไม่เกินวันศุกร์สรุปก็คือแอดมินเนี่ยก็ยังย้ำคำเดิมนะครับว่า ผมยังไม่แน่ใจนะครับนะเขาบอกว่าไม่เกินวันศุกร์ก็คือทีมงานเนี่ยเขาบอกมาว่าไม่เกินวันศุกร์นี้ซึ่งเอาตรงๆนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันพุธเวลา 5 ทุ่มใช่ไหมซึ่งถ้ามันเป็นเวลาของประเทศเวียดนามเนี่ยมันก็คือเที่ยงคืนของวันพฤหัสนั่นแหละนะครับแสดงว่าถ้าไม่เกินวันศุกร์ของเราเนี่ยนะครับนะถ้าไม่เกินวันศุกร์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ว่ามันเหมือนกับเข้าวันเสาร์อะนะครับของเวลาเที่ยงคืนถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะเป็นวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวของผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเผื่อใจไม่ต้องไปนั่งรอว่าเฮ้ยมันจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนะครับพูดง่ายๆคือมันไม่เกินวันศุกร์แน่นอนนะครับอันนี้คือทีมงาน confirm มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผม ทำคลิปนี้เนี่ยตั้งแต่วันอังคารมั้งหรือวันจันทร์นี่แหละที่เพื่อนๆ spoil กันว่าเฮ้ยตู้จะเข้าวันนี้นะตั้งแต่วันอังคารพอมาวันพุธก็ตู้จะเข้าวันนี้นะครับพอไปวันพฤหัสเนี่ยก็ตู้จะเข้าวันนี้นะประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งรอครับเอาง่ายๆเลยมันน่าจะมาวันศุกร์นั่นแหละนะครับถ้ามาวันศุกร์เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเป็นวันเสาร์ เวลาเที่ยงคืนอะไรประมาณนั้นเพราะว่าตู้มันจะรีประมาณเวลา 5 ทุ่มของบ้านเราใช่ไหมแต่ว่าเวลาของบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเวลาวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนไงเพราะฉะนั้นก็ให้คิดซะว่ารอวันศุกร์ทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยตอนนี้นะ กำลังคุยว่ามันเป็นตู้หอกหรือเปล่าตู้หอกหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าดูจากการพิจารณาของการที่เขาอัปเดตกิจกรรมเติมเงินมานะครับซึ่งกิจกรรมเติมเงินเนี่ยเป็นใบกาชาแบบพิเศษก็คือใบรับสมัครเทพซึ่งใบกาชานี้จะใช้กับตู้ที่มันเป็นตู้ rate เดี่ยวๆก็คือเป็นตู้ rate ตัวละครตัวเดียวเลยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็จะเป็นตัวของจูจูชิงมาตัวแรกนะครับก็คือเป็นตัวละครตัวเดียวเลยมันจะแตกต่างกับตู้ rate ที่เราใช้ใบปกตินะครับตู้ rate ที่เราใช้ใบปกติเนี่ยมันจะมีถังซานถังเฉินถังห้าวใช่ไหมล่าสุดก็จะเป็นปีปิตงตุ๊กกุป๋อแล้วก็ปักเป้าใช่ไหมครับมันจะเป็นตู้ rate 3ตัวแต่ว่าไอ้การ์ดตัวของเทพเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยกาชาเทพเนี่ย ใบกาชารับสมัครเทพเนี่ยมันจะเป็นตู้ rate แค่ตัวเดียวเลย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวอะไร แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกาชาของจูจูชิงนะครับเนาะแต่อย่างที่บอกนะว่าถ้าเขาอัปเดตมาเป็นตู้ของหอกสมุทรเนี่ยก็ดีเหมือนกันเราจะได้อัดใบกาชาแล้วก็ผ่านให้มันเร็วๆ แต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ 2 ตู้นะครับ ก็ถ้าเป็นไทม์ไลน์ตามเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้นะครับ ตู้ต่อไปเนี่ย มันจะมีโอกาสเป็นตู้ของ ตัวของ แม่ถังซานหรือว่าอาหยินนะครับ ตัวของเสียวอู่แล้วก็ถังเทียนถ้าเป็นตู้ rate 3ตัวนะ แล้วก็ตู้ต่อไปเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสสลับกันนะ อาจจะเป็นแม่ถังซานหรือว่าอาจจะเป็นตัวของ ตู้ต่อไปเนี่ยก็คือเป็น6ปีกใช่ไหมเป็นตัวของอสรพิษ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันเป็นตัวอะไรวะเป็นปักเป้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหลักๆเนี่ยมันจะมี2ตู้นี้นะครับที่มันคาบเกี่ยวกันว่าบางทีก็มาก่อนบางทีก็มาหลัง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะเอาตัวของตู้แม่ถังซานมาก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะตู้ต่อไปค่อยเป็นตู้ของ6ปีกประมาณนี้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ตู้ rate ธรรมดานะครับถ้ามันเป็นตู้ rate ที่มันเป็นตู้ rate ตัวของที่ใช้การ์ดเทพเนี่ยตัวแรกของเซิร์ฟจีเนี่ยจะเป็นจูจูชิง ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจูจูชิงนะแต่ถ้าเขาเอาตัวหอกสมุดเข้ามาเนี่ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าใบกาชานี้ล่าสุดนะครับต้องเติมเอาเท่านั้นนะครับนะเนี่ยต้องเติมเอาจากกิจกรรมนี้เท่านั้น แล้วก็มันจะมีสามารถใช้ไอตัวไอเทม นี่ ใช้ไอเทมตัวนี้ครับซื้อได้ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันหามาจากไหนนะตอนนี้อาจจะยังไม่มีกิจกรรมเล่นนะครับ แล้วก็หาได้จากอะไรอีกหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ลานประลอง แสดงว่าตอนนี้หาได้จากตู้เดียวกิจกรรมเดียวครับก็คือร้านค้าพเนจร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมาเนี่ยแล้วหอกเข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องเติมเปิดเอาประมาณนั้นนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกิจกรรมเนี่ยยังไม่มีนะสังเกตนะครับนี่รับเหรียญพเนจร อ๋อก็ต้องเติมเงินเอาอยู่ดีครับมันเด้งมาร้านค้าเติมเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเติมเงินเอาละกันก็หลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าเผื่อใจไว้ครับไม่ต้องรอหรอกว่าอุ้ยมันจะเป็นวันนี้มันจะเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันน่าจะเข้าวันศุกร์ตั้งแต่แอดมินบอกแล้วว่ามันน่าจะไม่เกินวันศุกร์นะครับทีมงานเขาบอกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วรู้เลยครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก late สุดก็คือวันศุกร์เวลา5 ทุ่มนั่นเองตู้นะครับมีโอกาสเป็นได้2แบบก็คือตู้ ใบกาชาธรรมดานะครับ ตู้ของใบกาชาธรรมดาคือใบนี้2ใบนี้ มีโอกาสเป็น 2 ตู้ก็คือตู้ของแม่ถังซานแล้วก็ตู้ของน้อง6ปีกประมาณนั้น ตู้แม่ถังซานเนี่ยจะมีตัวของอาหยินเสียวอู่แล้วก็ถังเทียนถ้า อิงตามเซิร์ฟเวอร์เก่านะแล้วก็ตู้ของน้อง6ปีกเนี่ยจะมี6ปีกหรือว่าซิลเลนเสวียนะครับแล้วก็ตัวของอสรพิษแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นปักเป้าปะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ถ้ามันจะเป็นตู้ของตู้ไอตัวใบรับสมัครเทพเนี่ยมีโอกาสอาจจะเป็นตัวของจูจูชิงหรือเขาอาจจะลัดมาเป็นหอกสมุดก็ได้แล้วแต่เขานะครับนะก็หลักๆก็ให้เผื่อใจไว้แล้วกันนะเพอเผลอมันอาจจะอัพมา2ตู้ก็ได้เพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยัดมาทีเดียว2ตู้เหมือนกันก็คือตู้ rate ธรรมดาแล้วก็ตู้ rate ของใบรับสมัครเทพเพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้แล้วกันนะครับเนาะหลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมากครับว่าตู้จะเข้าตอนไหนเพราะว่าที่คุยกันว่าตู้จะเข้าวันนี้เนี่ย มันเป็นคำพูดของผู้เล่นผมถามแอดมินล่าสุดแอดมินก็ยังบอกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่เกินวันศุกร์เพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้วันศุกร์นะครับผมการันตีคิดว่าน่าจะวันศุกร์นี่แหละดูทรงแล้วเพราะว่ามันเหลือวันพฤหัสใช่ไหมนะแล้วก็วันศุกร์พรุ่งนี้ถูกปะหลักๆก็คือรอไปครับรอไปไม่เป็นไรนะไม่ต้องรีบแต่อย่างที่บอกนะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เขาคุยกันว่าตู้จะเข้าวันนี้ตู้จะเข้าวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่เซิร์ฟ9นะครับเป็นต้นไปเพราะว่าเซิร์ฟ9ตู้ปักเป้าไม่เข้าผมพอเข้าใจนะเพราะว่าหลายๆคนก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่า ตู้ปักเป้าอ่ะแม่งมันต้องเข้าแล้วประมาณนี้ใช่ไหมสุดท้ายมันก็ไม่เข้าใช่ไหมนะครับวันที่9ตู้เซิร์ฟ9เป็นต้นไปเนี่ย9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เนี่ยตอนนี้ตู้มันยังไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เข้าสักทีวะปักเป้าเข้ามาก็ได้หอกสมุดเข้ามาก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเนาะก็หลักๆก็จะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้ใหม่เนี่ยมันไม่มีใช่ไหมตอนแรกผมบอกว่าถ้าสมมติตู้ใหม่เข้าเนี่ยผมจะมา ตัว stream นะเปิดกาชาใช่ไหมแต่คราวเนี้ย ตู้มันไม่เข้าเนี่ยผมขออนุญาตแบบว่าพักแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเรารอดูอีกทีแล้วกันนะเก็บพลังไว้เล่นเกมพรุ่งนี้นะครับมันจะมีตัวเกียวกูมันจะมีตัวของ ไอตัวมิวคลาสสิกอะไรอย่างนี้มันจะมีอีกประมาณ 2-3 เกมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบพักผ่อนแล้วกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าถ้าสมมติตู้ rate ใหม่มาเนี่ยจะมาเปิดกาชาตัวเองด้วยนะครับมีประมาณนี้หลักๆของผมเนี่ยเปิดได้ประมาณ 1,200 ครั้งนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆมาบอกว่าเฮ้ยให้เปิดกาชาให้หน่อยนะครับถ้าเป็นตู้หอกหรือว่าเป็นตู้ปักเป้าก็ประมาณ 2,400 ใบกับอีก ID หนึ่งประมาณ 3,700 ใบนะครับก็เรียกได้ว่าเปิดกันแบบขี้แตกอะนะครับเนาะแต่ว่าเสียใจด้วยนะครับพอดีตู้มันไม่มานะครับก็รอเจอกันอีกทีนึงแบบกั้นใจหน่อยนะครับอีก2วันเองพฤหัสกับศุกร์ใช่ไหมรอไปครับไม่เป็นไรเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตแบบว่าไม่ขึ้น stream แล้วกันนะครับเนาะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันเนาะเผื่อใครรอดูอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอพักแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้อีกประมาณ6 โมงเย็นกับทุ่มหนึ่งแหละประมาณนี้นะครับเจอกันเหมือนเดิมนะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ